ทุกคนโปรดทราบ
ว่าไงป๊อก
บัดเดี๋ยวนี้พระองค์ท่านชเวลองพร้อมด้วยพระมเหสีอัครเทวีเสด็จแล้ว
พ่อกูจะแหกปากทำไม มึงในใจเดียวกับกูเลย
เห็นหน้ามาก
ชมการไร่รำเสมอพม่าจากพระเอกศรรามเอกน้องปอย
ชมการไล่ลำจากพระเอกผู้นำทีมงานครับพระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามอเนกลาภ ตอนนี้พระเอกของเรากำลังต่อปอโทนะ
เรียนต่อ
ปริญญาโท
ครับ
เก่งด้วยขยันด้วยนางเอกของเราก็ศึกษาอยู่ที่นาฏศิลป์อ่างทอง เรียนทั้งคู่ หัวหน้าของเราวันนี้ก็เพิ่งไปอ่านรายการมา
รายการอะไร
ไม่รู้เหมือนกันกูไม่ได้ไปกับเขาเนี่ยถามมั่วซั่ว
รักเขาไม่จริงต้องรู้ที่เขาไปไหนมาไหนมา
อ่ะเขาไปที่ไหนมา
ก็ไปที่อ่านรายการนั่นแหละ
เขาไปร้องเพลงมาที่มหาลัย
เอาเหรอ
แล้วมึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
กูหมายถึงเมื่อวานนน ฝากไว้ด้วยครับหลายรายการเลยพระเอกของเราติดตามหน้าจอทีวีและทางไลฟ์สด ส่วนดาวตลกน้องบาสนะครับอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับรายการโหนกระแส
กูไปออกเรื่องอะไร
ต่อยกับพ่อแย่งผู้หญิงครับ
กูอุตส่าห์จะไม่ให้ถึงหนุ่มกรรชัยแล้วนะมึงรู้ดีด้วยนะ
พี่ผมก็จะไปรายการมือปราบสัมภเวสีเหมือนกัน
ไปทำอะไร
ก็ไปให้หมอปลาไล่เวลาเขาออกไปหาผู้หญิงเขาก็จะบอกกับเมียเขาว่าผีเข้า กูไม่ได้หมายถึงมึงนี่
กูก็ยุงมันกัดก็ตียุง
กูหมายถึงพี่จังคนแถวบ้านมึง
น้องสาวก็จะไปถ่ายทีวี ถ่ายเรื่องอะไร ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านเชเวลง ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ บัดนี้ ไอ้มังมหารามิ มันเขียนสาร มาสู่ขออัครเทวีเมียรักของกู กูได้ปฏิเสธมันไป ศึกสงคราม ระหว่างพม่าเหนือ และพม่าใต้ มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพวกมึงทุกคน อย่าได้นิ่งนอนใจเป็นอันขาด จง